เตรียมรอทำพิธีอยู่นะครับ ข้างล่างก็เป็นครัว โอ้ยสวัสดีครับ
ไปไปทั่วมั่ว
บ้านงานใช่ใช่เอ้ยสวัสดีครับอุ้ยเจอแฟนคลับ
มั่วบ้านงาน จำได้จ้ะแฟนคลับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ๊ะทำไมตัวจริงทำไม
เอาดีๆ เอาดีๆโอ้ย
ไม่หล่อไม่หล่อ
ปิดกล้อง
จริงไม่หล่อค่ะ
อุ้ยปวดใจ เรามีอาหารประจำประเพณีไหมจ๊ะ
ก็ไม่มีค่ะ
หรอ
เป็นอาหารพื้นบ้านหมดเลยเนี่ย
แล้ววันนี้ทำเมนูอะไรบ้างจ๊ะ
มีหมกคั่วหน่อไม้ต้มจืด
คั่วหน่อมา ต้มจืด
พะโล้
ครับ
ลาบหมู
อืม
ผัก น้ำพริกมะเขือ
โอ้ โอ้หิวเลยอย่างนี้
หิวเลย
พอขึ้นมาบนบ้านเจ้าพ่อคนเยอะมากนะครับ ข้างล่างมีโรงครัว ในขณะที่ข้างบนกำลังเตรียมรอทำพิธีอยู่นะครับ ข้างล่างก็เป็นครัว โอ้ยสวัสดีครับ
ไปไปทั่วมั่ว
บ้านงานใช่ใช่เอ้ยสวัสดีครับอุ้ยเจอแฟนคลับ
มั่วบ้านงาน จำได้จ้ะแฟนคลับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ๊ะทำไมตัวจริงทำไม
เอาดีๆ เอาดีๆโอ้ย
ไม่หล่อไม่หล่อ
ปิดกล้อง
จริงไม่หล่อค่ะ
อุ้ยปวดใจ เรามีอาหารประจำประเพณีไหมจ๊ะ
ก็ไม่มีค่ะ
หรอ
เป็นอาหารพื้นบ้านหมดเลยเนี่ย
แล้ววันนี้ทำเมนูอะไรบ้างจ๊ะ
มีหมกคั่วหน่อไม้ต้มจืด
คั่วหน่อมา ต้มจืด
พะโล้
ครับ
ลาบหมู
อืม
ผัก น้ำพริกมะเขือ
โอ้ โอ้หิวเลยอย่างนี้
หิวเลย
แม่แม่แม่ไล่เดี๋ยวอยากเขาบอกเขาทำอะไรกันบ้าง
วันนี้เหรอคะวันนี้ก็สู่ขวัญบายศรีเจ้าพ่อ
ใช่ใช่ สุกอืม
แล้วก็จะแห่ขบวนไปที่วัดโพนชัย
ครับ
พอวนกันเทศของเจ้าพ่อจะวนรอบวัดสามสามรอบค่ะ
โบสถ์ สามรอบอืม
แล้วก็ไปถวายที่ศาลา
ครับ ในฐานะเป็นแฟนรายการเนี่ย เวลาลงมาครัวมันต้องยังไงเนาะ
ก็ได้เลยลุยเลย
เหรอกินด้วยนะ
<laughs> ก็
โอ้
ก็สมสมกับ
ยแฟนละ แฟนมั่วมั่วมันงาน
มั่วบ้านงาน กินไปทั่วมั่วบ้านงาน
อุ้ยนิดเดียวแม่
ไม่ขอข้าวด้วยข้าวเหนียว
แปลว่า แปลว่ายังไงจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ่ายหมายถึง
การอะไร
นี่คือเขาเรียกว่าบ่ายบ่ายคือ
อ๋อ แบะแบะให้แบบแล้วก็เอานี่ใส่
ใช่แล้วก็เอาข้าวใส่
บ่มโอ้ยเป็นแฮมเบอร์เกอร์เลย
บ่มบ่มค่ะ
พอทำพิธีบายศรีเสร็จนะครับ คนที่มาร่วมงานจะได้ได้คนละสามเส้นก็จะมีเจ้าพ่อกวน เจ้าแม่กวน แล้วก็เจ้าแม่นางเทียมครับ ได้จ้า ข้างล่างเหรอ ข้างบนเหรออ๋อ Have lunch. Have lunch. Take a break. Take a break. You should try Thai food. It's good. อร่อยมาก อร่อยมาก You should try. เขาบอกอร่อยมาก